น้ำสั่งอยู่น้ำเปล่าครับ
ขวดใหญ่เหรอคะ
นั่นน่ะน้ำเปล่าขวดข้างหลังใหญ่ป่ะนั่นน่ะขวดข้างหลังอ่ะหยิบมา
ขวดใหญ่ขวดใหญ่ เออ
เราขวดใหญ่
เราขวดใหญ่ไปเลยเขาได้เอาขวดใหญ่
ไม่ใส่น้ำแข็ง
ไม่ทันแล้ว
มันหนาวอ่ะ
กิน กินไปเถอะ
ไม่ได้กินให้มึง
อ้าวหกไป
ในแก้วเปล่าสองใบอ่ะ แก้วเปล่าใบหนึ่ง
แก้วมันครบไหมเนี่ย
ไม่ครบ
เหรอ แก้วไม่ครบไปสั่งเพิ่ม
กี่คนอ่ะ เร็ว
อะไรครับ อ๋อตอนนี้เหรอครับตอนนี้เรามานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้าน
เจ้าสัน
กินเส้นเด้
ดิเซนเด
กินเส้นเด้
ไม่ใช่
เด้เขาเขียนเด้นั่น
ไม่ใช
มี่ออ่างด้วย
อ้าวโดนเอาอ่างโดนขโมย
อะไร
วันนี้เราสั่งเมนูอะไรไปบ้างครับวันนี้
โหเยอะครับวันนี้เราเยอะเราโมโหจากร้าน
อ้าว มีอย่างกินหลายอย่างเนี่ย
ในเชียงคานเพราะว่า
หมายถึงว่าร้านนี้มีอะไรกินหลายอย่างใช่ไหม
พ่อครัวเขา โอ้ยขาวโบ๊ะ ตะกล้องอย่าหันตะกล้องอย่าหันตะกล้องอย่าหัน
หมายถึงว่าร้านกินเส้นนี่มีอะไรให้กินหลายอย่าง
เอา
น่าจะอย่างนั้นละมั้ง
เดี๋ยวดูดีกว่าเดี๋ยวกับข้าวมันเยอะเดี๋ยว
เยอะมากนะ
เต้าหู้ทรงเครื่อง
เออ เดี๋ยวนะมันก็จะกระทืบ
เอาเลยครับเอาเลยครับพี่น้องครับ
อุ้ยหยับซ้ายหยับขวา
ลุย
หยับตามเลยหยับตาม
โอ้โหยีนี่เหมือนจะไม่หิวแล้วนะมึงเนี่ย
โคตรหิวเลย
มาแล้ว ต้มยำหูหน้าตาดีมาก
ถ่ายรูปไหม
โอ้โหใครจะอัพ
อีแจ้ไม่สนใจ
ใครจะอัพอะไรก็อัพ
มึงจะอัพอะไรก็
กิน
อัพยา
น้องครับกินข้าวเลย
ต้องรอ
กินหิวเร็วๆ
คน
กินฝั่งไหนดีวะ
เอาสัก
ไอ้ก้อยแม่งได้
ทางขวา
ไอ้ก้อยแม่งได้คู่
เอาสักทางแล้วยาวด้วย
สองขา
อร่อยมากเร็วๆ
แซ่บเวอร์ ต้องพูดแบบแซ่บเวอร์ เฮ้ยทิศข้าวมาแล้ว
ตัวกลางเลย
โอ้ยน้ำพริกปลาทูแซ่บเวอร์ เอาก้อยตักเลย
กินบอ ตอนนี้มันลาวดีกว่าเนาะใช่ไหม
ไทยแลนด์เลย เราเหนือไม่ใช่เราใต้
แม่เร็วเร็วเชื้อโรคไม่ทำงาน มาแล้ว
อ่า อันไหนเนื้ออันไหนหมู
เอา
อ๋อไม่ครับ
อันไหนเนื้อไหนหมูอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะ อันนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวชิมให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่เนื้อ เนื้อไปตรงโน้น หมามาทางนี้ หรือใครจะกินหมาก็หมูหงอก็บอกมา
อ้าว
อ้าวพ่อใหญ่บ๊วยอยู่ไหนเนี่ยข้าวปลาไม่กินเหรอ
ในท้องแล้ว
ดับเบิล ดับเบิล เฮ้ยทิปเข้ามาแล้ว
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
มันจะเข้าไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ยังไม่รีบยังไม่รีบ ร้อนไหม
เออ
อยากกินไม่ใช่เหรอ
สู้ต่อไปจะได้ยอมแพ้
ไส้ตัน
ไส้ตันทอด
หนังวัว
อร่อย
ราคาก็ไม่แพงมาก
แพงหรอก นี่ก็ 3,000 กว่า
ไม่มีจานไหนเกิน200อ่ะ แพงสุด180
มะเขือเทศแบบนี้ตำส้มตำอร่อยนะ
อืม
แผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ตั้งฝันนั้นแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ไฟฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่
วันนี้เราเสื้อมาแจกด้วยนะ
ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันตั้งกระตายไปวันวัน
หนึ่งสองสาม
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่ โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ